สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันวันศุกร์ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิต ประจำวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรอลังการ คุ้งโรงน้ำแข็งพบกับทางด้านขุนหาญไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิม คู่นี้พบกันที่น้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดพบกับทางด้านเพชรภูเขียวหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิ คู่นี้พบกันที่น้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพชรบูรพา ไดนาโมไฟยิมพบกับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนุ่นศรีสะเกษหรือเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์วันดีเกษตรนะครับคู่นี้ต่อยกันเป็นครั้งที่สาม พิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ และคู่เอกของรายการชุดนี้ก็จะเป็นยอดกล้าพอวิเศษยิมพบกับทางด้านโกโก้มรัตนบัณฑิต หรือเจ้าโกโก้ ดาบแปงนครบาลนะครับ คู่นี้พบกันที่น้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์นี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้น เพชรอลังการกับทางด้านขุนหาญนะครับเมื่อเช้าในเพชรอลังการมาหนึ่งร้อยสองจุดเก้าลดไปสองจุดลดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนขุนหาญก็มาหนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดลดไป ศูนย์จุดเจ็ด คู่ที่สองเพชรรุ่ง ศิษย์ครูโนดมาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนเพชรภูเขียวก็มาหนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าลดไป ศูนย์จุดห้า คู่ที่สามครับเพชรบูรพามาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ขาดไป ศูนย์จุดห้า เลยนะครับน้ำหนักพิกัดคู่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ ส่วนทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับ คู่เอกของรายการนะครับยอดกล้าพอวิเศษยิมมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเจ้าโกโก้มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ลดไป สองจุดหก เลยนะครับลดไปกิโลเศษๆนี่เป็นน้ำหนักมวยวันนี้ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเพชรอลังการกับขุนหาญ เรทเปิดมาใหม่ๆนะครับให้ มวยคู่นี้อยู่ที่ใครต่อรองนะครับ เวลานี้นะครับ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เรทไหลต่อไปทางด้านเพชรอลังการสิบเก้านะครับจากใครต่อรอง เป็นเพชรอลังการเป็นต่อสิบเก้า คู่ที่สองครับเพชรรุ่งกับเพชรภูเขียวนะครับเพชรรุ่งเป็นต่อห้าสี่ เพชรรุ่งเป็นต่อห้าสี่นะครับคู่ที่สามเพชรบูรพากับซุปเปอร์เอ็กซ์ วันนี้ซุปเปอร์เอ็กซ์เป็นมวยแทนนะครับแต่ว่ารู้ตัวหลายวัน เพชรบูรพาเคยชนะมาสองครั้งครับเรทเปิดมาวันนี้เป็นต่อที่สามสองนะครับเพชรบูรพาเป็นต่อสามสองคู่เอกของรายการวันนี้ยอดกล้าพบกับทางด้านโกโก้นะครับ เรทเปิดมาให้ทางด้านโกโก้เป็นต่อที่สิบเก้านะครับนี่คือราคาเรทประจำวันนี้ อย่างที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับแฟนคลับ การเข้ามาสู่เส้นทางนี้นะครับหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัว เราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัวนะครับที่ออกมาหาเงิน แล้วก็น่าจะมีความหวังนำเงินนำทองกลับบ้านเพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ นะครับที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมเข้าไปสัมผัสมาหลายที่ เห็นว่าที่ตรงนี้มีสิ่งดีดีกว่าที่อื่นผมก็เลยนำมาแนะนำแฟนคลับให้สมัครกันนะครับเข้าไปสัมผัสได้เลยไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกรอกข้อมูลเพื่อสมัครหากไม่เข้าใจ หรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ โทรมาได้ตลอดเวลานะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับครอบครัวออกเมืองดอกบัว และก็ ครอบครัวของ แอท พี เค สองสี่ นะครับที่นี่มีข้อมูลให้ ฟรีๆนะครับ มีราคาส่งให้รวดเร็วจากขอบเวทีเหมือนกัน อาจจะสู้ ขาใหญ่เขาได้นะครับอาจจะสู้หูได้ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งเข้ากลุ่มไลน์นะก็ฟรี สมัคร แอท พี เค สองสี่ เข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆก็ฟรีนะครับ ข้อมูลราคาเรทเปิดมาเนี่ย สองวันสามวันก่อนชกเลยนะครับเราก็เข้าไปดูอยากเข้าไปดูตอนไหนเข้าไปได้เลยนะครับฟรีเข้าไปดูด้วยตนเอง ไม่มีใครหลอกเราได้นะครับไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user สองร้อย สามร้อย ไม่ต้องไปเสียเงินค่าโทรฟังเรทนะครับที่นี่ฟรีตลอดรายการนะครับ ไปดูข้อมูลไว้ บางคู่เนี่ยราคาเรทเปิดมาแดงต่อ สองหนึ่ง แต่พอยกแต่พอชกจริงๆเนี่ยขึ้นมาที่ลายพักยก ขึ้นมากลับเป็นน้ำเงินต่อ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เราก็จะรู้จะเห็นเองนะครับเราก็ไปดูว่าเรทเปิดให้แดง สองหนึ่ง แล้วขึ้นมาทำไมน้ำเงินเป็นต่อ เล่นระวังเล่นแล้วไปทางไหนเราก็จะได้เห็นเราก็จะได้มีข้อมูลหมดไม่เสียเปรียบใครนะครับทุกอย่างฟรี ทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวอพเมืองดอกบัวและครอบครัว แอท พี เค สองสี่ นะครับ มาดูมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกน้ำเพชรอลังการคุ้งโรน้ำแข็งกับขุนหาร ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเรทเปิดมาใหม่ๆอยู่ที่ใครต่อรอง เวลานี้เพชรอลังการเป็นต่อสิบเก้านะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรอลังการนะครับเก๋าเกมกว่า หนักแรงใกล้เคียงกันรูปร่างขุนหารจะดีกว่านิดๆแต่ว่าเพชรอลังการนี่แกร่งนะครับ นอกได้ในดีถอยตั้งรับสวยงามฉลาดหลักเหลี่ยมดี วงในก็สวยครับแทงได้เนื้อเน้นๆเข่าซ้ายยัดไส้นี่สวยงาม ต้นๆเนี่ยน่าจะไปก่อนถ้าจะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆ หรืออาจจะม้วนเดียวจบนะครับ เข้าไปที่เพชรอลังการดีกว่านะครับเข้าไปแล้วค่อยเอาตัวบังทุนเอา ส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรรุ่งศิษย์คูโนดกับเพชรภูเขียวมจกกุ๊กกุ๊บสุทธิ เพชรรุ่งนี่หรือเจ้าดามนะครับศิษย์คูโนดตัวนี้หนักแรง อาวุธรุนแรงก็ฟอร์มสดเจอกับเพชรภูเขียวหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ เพชรภูเขียวในมวยจากชัยภูมิครับซ้อมอยู่บุรีรัมย์ กับทางด้าน นำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่นะครับลูกเขยของคุณหมอนิพนธ์ ตัวนี้ก็ยอดฝีมือเหมือนกัน เพชรรุ่งหนักแรงอาวุธรุนแรงทุกลูกฉลาดหลักเหลี่ยมดี ส่วนเพชรภูเขียวก็คล้ายๆกันตัวนี้ซ้ายหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีเช่นกัน เรทเปิดไม้เพชรรุ่งเป็นต่อนะครับ สามสอง คู่นี้ลงทุนรองนะครับใครพลาดเป็นหล่นนะครับมวยคู่นี้ หนักแรงทุกลูกเช่นกันหมัดหนักศอกคมคือใครพลาดเป็นหล่นขึ้นอยู่กับจังหวะแต่ว่าคนที่ต่อคือคนที่เสียเปรียบ ลงทุนรองไว้นะครับรองไว้มีโอกาสได้ออกตัวบังทุนหรือกินเต็มได้ ลงทุนน้อยได้เยอะครับพรุ่งนี้ผมชอบไปที่เพชรภูเขียววจกกุ๊บกุ๊บสุทธิครับคู่ที่สองของรายการ มาดูคู่ที่สามครับเพชรบุรพาไดนาโมไฟยิมพบกับทางด้าน ซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนุ่นศรีสะเกษหรือเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์วันดีเกษตร มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วสองครั้ง เป็นทางด้านเพชรบุรพาชนะมา น่าจะเป็นที่กาฬสินธุ์แล้วก็ที่เมืองกรุงนะครับสองไฟแต่ว่ามวยคู่นี้ไม่ห่าง วันนี้ทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์เป็นรองได้สูงได้ใหญ่ได้ยาวแต่ว่าลูกหนัก อาวุธในใกล้เคียงกันขึ้นอยู่กับจังหวะของมวยคู่นี้ วันนี้มาแทนแต่ว่าเรทเปิดมาให้ทางด้านเพชรบุรพาเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่สามสอง หน้าลงทุนรองอีกตัวครับมวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับมีโอกาสเดินบทเดินเบียด แล้วก็แซงผ่านได้ น่าจะตีไข่แตกครับวันนี้ให้ลงทุนรองไปที่ซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ มาดูคู่เอกของรายการนะครับยอดกล้าพอวิเศษยิมกับโกโก้หมอรัตนบัณฑิต โกโก้แผงกองปราบนะครับ ซ้อมอยู่ที่เหนือ ส่วนยอดกล้าพอวิเศษยิมซ้อมอยู่เพชรยินดีกับทีมงานผู้จัด ยอดกล้าเนี่ยหนักแรงทุกลูกนอกได้ในดีนะครับซ้อมอยู่ทีมงานผู้จัดหน้าเสือ ดีแต่ว่าเมื่อคืนหน้าเสือทีมงานผู้จัดก็เสร็จเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เจอกับโกโก้มอรัตนบัณฑิตนะครับเดชเปิดมาใหม่ๆอยู่ที่ใครต่อรอง เวลานี้ไหลไปที่โกโก้สิบเก้า ผมก็ยังชอบไปที่ความหนักแรง ความเก๋า รูปร่างที่สูงใหญ่กว่านิดหน่อยของโกโก้มรัตนบัณฑิตวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะมวยทีมงานผู้จัดไปได้ท้ายๆนะครับ มวยรักไม่ชอบวันนี้สรุปแล้วคู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง คู่ที่สองครับลงทุนรองไปที่เพชรภูเขียวหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิ คู่ที่สามรองไปที่ซุปเปอร์เอ็กซ์ช่างนนท์ศรีสะเกษและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่โกโก้ ม.รัตนบัณฑิตนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับร่วมพูดคุยกันร่วมคอมเมนต์แบบพี่แบบน้องใช้วาจาสุภาพ และก็พี่น้องที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอภเมืองดอกบัวครอบครัว เอส พี เค สองสี่ ผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับทักมาได้เลย มีพี่วุฒิเป้าเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทราเป็นพี่ใหญ่ อยู่ดูแลให้ความอบอุ่นน้องๆอยู่นะครับช่วงนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีพี่วุฒิน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับน้องนุ่งก็ถามไถ่กันมา ท่านี้ก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ